ก็เป็นร้านเจ้าฮูก คาเฟ่อินเขาใหญ่ แต่ว่า เจ้าฮูกมาขายกลางวัน นะครับ เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์8:30ถึง2 ทุ่มบรรยากาศ ก็เดินเข้าไป ตืด มีอะไรให้สั่งบ้าง อันนี้ก็สั่งกาแฟกลับบ้านครับ เขาบอกว่ามันมีสนามพัตต์กอล์ฟเล็กๆนะครับ รู้สึกจะ100มั้ง นี่ ต้นสนโอ้โหสวยเชียวนี่ นกฮูกที่แฝงๆอยู่ อันนี้ ตัวเล็ก นี่ก็นกฮูก อันนี้ก็นกฮูกคู่ <laughs> โอ้เต็มไปด้วยนกฮูก แฝงไว้อยู่ตามโต๊ะต่างๆ แล้วก็เดินเล่นระหว่างรอกาแฟ สะพานสวน ตึกตึกตึก โอ้ น้ำพุ ครับตรงนั้นมีคน เล่นกอล์ฟอยู่ แล้วก็วันนี้รู้สึกว่ามีถ่ายทอด LPGA ที่ พัทยาอยู่พอดีวันสุดท้าย เขาใหญ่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  รู้สึกว่ามีครอบครัวหนึ่งครับ ที่มุ่งมั่นกับการตีกอล์ฟที่หลุม 19 เป็นโปโมโปเม กรุ๊ป2วืบ นี่มาแล้วจ้า แวบ นกฮูกฮูกฮูกโฮโฮไปแล้วครับ